TOEIC Vocab Day ไนน์ นั่นเลยค่ะ เดินทางถึงวันที่ เก้า แล้วค่ะ ของการเรียนคำศัพท์เพื่อสอบ TOEIC นะคะ คลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคำศัพท์จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสที่คำศัพท์ค่ะ ที่ลงท้ายด้วยคำว่า ent หรือว่า ent นั่นเองค่ะพูดปุ๊บเนี่ยถึงก็ถึงคำศัพท์คำไหนไหมคะที่มี n ลงท้าย ent ent ค่ะ บอกได้เลยว่าคำนี้ออกสอบบ่อยจริงๆนั่นเลยค่ะ เราจะมาโฟกัสที่คำศัพท์อยู่ สิบ คำค่ะ ที่ลงท้ายด้วย ent ทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อุ๊ย แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเพจครูดิวก่อนนะคะ ก่อนจะไปเรียนกันแล้วกันนะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็รักมากๆเลยค่ะนะคะอ่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มคำว่า ent คำแรกกันค่ะนะคะคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ คือคำว่า ancient ancient นะคะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าโบราณ หรือแปลว่าเก่ามาก ๆ เลยค่ะ อย่างเช่นอ่ะทุกคนดูโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า the archaeologists discovered ancient artifacts buried beneath the ruins นะคะ เฮ้ยแกคำศัพท์ยากเยอะมากเลยนะคะ แต่ทุกคำคุณได้เคยเจอในข้อสอบมาแล้วนะอ่ะเริ่มค่ะคำว่า archaeologist เนี่ยคำนี้แปลว่า นักโบราณคดีค่ะเป็นอาชีพนะคะ ก็ได้ค้นพบนะคะคำว่า artifacts artifacts เหมือนเป็นเหมือนกับเป็นวัตถุเป็นของเก่า เป็นพวกเครื่องปั้นต่างๆ ที่เราเป็นของเก่าทั้งหลายค่ะ ที่มัน ancient มันโบราณมากๆเลยค่ะนะคะซึ่งมันถูก buried ก็คือถูกฝังเอาไว้ใต้ ruins อ่ะจดนะ ruin แปลว่าทำลาย แต่ถ้าเป็นคำนามแปลว่าเศษซากนั่นเองค่ะ คืออยู่เศษซากของที่มันแบบถูกทำลายมานะคะ ก็ตอบข้อ A คือ ancient artifacts แปลว่าวัตถุของเก่านั่นเองนะคะ เห็นปะคำนี้จำให้ได้นะ ancient ต่อมาคำนี้ค่ะคำว่า apparent apparent นะคะเนาะคำนี้เนี่ยทุกคนค่ะ apparent คำนี้เนี่ยแปลว่า clear ก็คือแปลว่าชัดเจน มันคือชัดๆ เห็นได้ชัดนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ It was apparent that the new policy was not well received by the employees นะคะประมาณว่าเนี่ยมันเห็นชัดอยู่แล้วป่ะ It is clear it is apparent อันเดียวกันนะคะว่านโยบายตัวใหม่เนี่ยนะคะมันไม่ถูก well received มันไม่ได้ถูกตอบรับอย่างดีค่ะ กับใครเอ่ย กับพนักงานทั้งหมดนั่นเองนะคะ เห็นปะ It is clear it is apparent แปลให้ออกนะ แปลว่าชัดเจน เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะคะคำอื่นไม่ make sense ก็อย่าไปกามันนะเออนะคะอ่ะไปต่อคำนี้คือคำที่ครูดิวชอบมากและ TOEIC คือชอบจริงๆ ขอย้ำว่าชอบกว่าคำเมื่อกี้อีกนะคะคำนี้เนี่ยออกเสียงว่า competent competent นะคะมันแปลว่า very good ใช้กับความสามารถนะ competent คือมันมีความสามารถเก่งกาจนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ คือแบบ good at something นะคะอย่างเช่น We need to hire a competent manager to lead the new project. ชัดเจนนะคะคำนี้อาจจะขยายคนเป็นหลักค่ะ คือคนต้องเก่งกาจต่างๆนะฮะอ่ะโอเค ถ้าแปลไทยคือเราจะต้องจ้าง manager ที่มีความสามารถเก่งกาจเพื่อจะมา lead โปรเจกต์อันใหม่ของเรานั่นเองค่ะนะฮะและต่อมาคำที่คือที่ฉันเป็นมากคือคำว่า confident confident นะฮะแปลว่าอะไรคะรู้สึกมั่นใจรู้สึกแบบหืมเฮ้ยแกฉันมั่นใจในตัวเองถูกปะใช้กับคนนะคะคนเป็นเท่านั้นที่ confident ได้นะ อย่างเช่น she is very confident นะหล่อนรู้สึกมั่นใจค่ะ in her ability to complete the task successfully ค่ะ คือในความสามารถของหล่อนที่จะทำงานนี้ให้เสร็จอย่างสำเร็จนั่นเองนะคะ เห็นปะคำว่าหล่อนรู้สึกมั่นใจมากคือ she is confident ขยายคนแล้วกันเนาะ ถ้า she ไม่ใช่คนก็อย่ากา confident กาคนอื่นนะคะ แต่เป็นคนใช้ confident มั่นใจได้เลยค่ะ เออเนาะ ต่อมาคำนี้ค่ะ ทุกคนจดค่ะคำว่า convenient convenient นะคะมีคนสับสนมากคำว่า convenient ที่แปลว่าสะดวก ย้ำนะ convenient แปลว่าสะดวกไม่ใช่สบายนะฮะ convenient คือสะดวกมักใช้การเดินทาง กับการที่เราอยู่ใกล้ที่ทำงานค่ะมันคือ convenient สำหรับเรานะฮะคือเราไปไหนมาไหนง่ายมันคือ convenient เข้าใจไหมแต่บางคนสับสนคำว่าสบายคำว่าสบายเนี่ยไม่เหมือนสะดวกนะฮะสบายคือรู้สึกผ่อนคลายนะฮะอันนี้คือ comfortable คนละคำนะ comfortable อีกคำหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น convenient คือสะดวกใช้กับรถ บี ที เอส subway นะฮะการเดินทางนั้นพวกนี้ convenient เท่านั้นค่ะ อย่าใช้ comfortable สลับกันนะครับตัวอย่างเช่นนะฮะเขาบอกว่า The new office location is very convenient for most of our employees เห็นไหมฮะ สถานที่ทำงานค่ะ สถานที่ทำงานอันใหม่ของเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่บอกว่าสะดวกมากสำหรับพนักงานของเราที่จะไปถึงง่ายๆ ติด บี ที เอส ติดรถไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปนะฮะคำตอบจึงตอบคำว่า convenient เพราะอะไรเห็นคำว่า new office ค่ะ ชัดเจนเนาะเออนะครับ ต่อไปค่ะ นี่คำนี้เธอนะครับเออใน listening ก็เจอเยอะ แล้วออกเสียงแบบประหลาดมากค่ะ แล้วเขาออกเสียงว่า efficient เนาะแต่จะออกเสียงว่า efficient efficient นะครับ efficient คำนี้เนี่ยมันแปลว่ามีประสิทธิภาพเนาะใช้กับงานก็ได้ หรือใช้กับคนก็ได้ค่ะนะคะส่วนใหญ่ใช้กับเรื่องของงานนี่เลยค่ะ คือแบบโปรเจกต์นี้มัน efficient มันได้ผลไหมนะคะ ถูกปะคำนี้นะ อย่างเช่นค่ะ Our goal is to create an efficient system for processing orders ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเป้าหมายของเรานะ ก็คือการสร้างระบบที่มันแบบมีประสิทธิภาพมันดีอ่ะมันเก่งนะมันเร็วนะฮะในการ process คือการผ่านกระบวนการของ order คือเหมือนกับมี order กี่ order กันแน่ฮะเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ process ให้มันทันเวลาเนาะนะฮะคำตอบจึงตอบคำว่า efficient เพราะมันมีคำว่า system อยู่ข้างหลังค่ะ ส่วนคำอื่นเนี่ยไม่เหมาะกับ system ก็ไม่การนะคะนักเรียนค่ะ ต้องคำนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ มาถึงคำนี้นะคะ ent ลงท้ายเหมือนกันค่ะ มันจะเจอกันแบบอิสรภาพของเราค่ะ คือคำว่า independent independent นะคะคำนี้เนี่ย dependent แปลว่าพึ่งพาค่ะ ส่วนใส่ in เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าไม่พึ่งพา หรือแปลว่าอิสระ สามารถพึ่งตัวเองได้นะคะ คือไม่พึ่งใครนั่นเองค่ะ อย่างเช่น The committee is seeking an independent consultant to provide unbiased advice นะคะคำว่า committee the committee คือคณะกรรมการค่ะ เป็นกลุ่มนะคะ เป็นหลายคนนั่นเองค่ะกำลัง seeking อ่าคำนี้เจอบ่อยมากแปลว่ากำลังมองหาทุกคนจดคำว่า seek เท่ากับคำว่า search for นะกำลังมองหานะคะใครเอ่ยที่ปรึกษาที่มัน independent คือแบบที่ปรึกษาข้างนอก ที่ปรึกษาแบบที่มันไม่พึ่งกับบริษัทค่ะ คือจ้างจากข้างนอกมานะคะไม่พึ่งใครไม่อิงกับใครนะคะก็คือที่ปรึกษาอิสระนะคะเพื่อที่จะให้ provide เนาะความคิดเห็นที่มัน unbiased จดนะคะคำนี้บอกว่าไม่เอ็นเอียง คือเป็นกลางนั่นเองค่ะแต่ว่าให้คำปรึกษาที่เป็นกลางไม่เอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อคำว่า independent consultant อิสระคือ free ไม่ต้องพึ่งใคร อยู่คนเดียว freelance ก็ว่าไปนะคะเออนะครับ ต่อไปค่ะคำนี้เจอบ่อยมากเหมือนกันอุ้ยเธอคำนี้เธอต้องจดนะ มาแล้วคำนี้ค่ะคำว่า consistent consistent ทุกคนค่ะคำนี้เนี่ย ถ้าครูจะบอกว่ามีคู่หูที่มันใช้แทนกันได้แล้วมันแบบง่ายมากคือว่า continuous รู้จักใช่ไหมฮะ consistent กับ continuous ความหมายเดียวกันค่ะ แปลว่าต่อเนื่องไม่ขาดตอนเรื่อยๆนะคะเพราะเนี่ย consistent จะสวยกว่าเยอะค่ะ ถ้าใช้เป็นนะคะ และออกสอบบ่อยกว่า continuous หลายเท่านะคะ โอเคค่ะ ตัวอย่างเช่น her work has been consistent in quality earning her high praise from her supervisor นะคะ ประมาณว่างานที่หล่อนทำเนี่ยมันแบบเป็นอะไรที่มันต่อเนื่องในเรื่องของคุณภาพคือ ไม่เคยขาดตกบกพร่องทำตลอดเวลาค่ะ ได้คุณภาพตลอดเลยนะคะ consistent มาก ๆ นะคะทำให้หล่อนเนี่ย earning นะคะ ได้ความเลยค่ะความชื่นชมค่ะคำว่า praise P R A I S E คำนี้แปลว่าความชื่นชมหรือเสียงชื่นชมนะคะที่สูงมากจาก supervisor ของเธอนั่นเองนะคะ เห็นปะทุกคนคะคำว่า quality มันต้องแบบทำเรื่อยๆเนาะมันต้อง consistent ต้องคำนี้เท่านั้นนะคะ เธอค่ะนะคะคำต่อมาคำนี้ค่ะคือคำว่า urgent urgent นะคะคำนี้เนี่ยหลายคนน่าจะเคยได้ยินเนาะนะคะ แต่ว่าทุกคนคะคำนี้เนี่ยมันแปลเหมือนกับว่า rush ก็คือเหมือนกับมันคือแบบมันด่วนเธอ อะไรที่ urgent เนี่ยมันต้องแบบ emergency อ่ะคือมันต้องด่วนนักเรียนค่ะนะคะอ่ะ urgent คำนี้แปล adjective นะคะแปลว่าด่วนพิเศษค่ะนะคะอย่างเช่นนักเรียนขา The email was marked as urgent เห็นไหมเห็นคำว่าอีเมลเนาะปุ๊บนะอีเมลมันแค่แบบด่วนไม่ด่วนถูกไหมฮะก็อีเมลเนี่ยมันถูก mark ถูกกำกับว่าเป็นอะไรที่มันด่วนมากๆเลยนะคะ So it was addressed immediately. It was addressed คำว่า address เนี่ยระวังคำนี้นะครูเจอบ่อยมากค่ะ หลายคนเข้าใจว่า address แปลว่าอะไรคะ ที่อยู่ถูกไหมคะ แต่ address ใน TOEIC เนี่ยมันจะออกเป็น verb หรือกริยาค่ะ แปลว่า handled ก็คือถูกรับมือถูกจัดการค่ะ คือถูกเข้ามาจัดการเนี่ยอย่างทันทีเลยเพราะมัน urgent เห็นไหมคะ บริบทมันได้มากเลยนะคะ จึงตอบข้อ B boy urgent เท่านั้น และมาถึงคำสุดท้ายค่ะของคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะคำนี้คือคำว่า patient เด็กไทยที่สอบ TOEIC เนี่ยจะแปลผิดบ่อยมากคำว่า patient มันแปลว่าอะไรคะ คนไข้ถูกไหมแต่ไม่ค่ะนักเรียนค่ะ มี สอง ความหมายนะคะคำว่า patient ออกเสียงเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ ถ้าเป็นคำนามแปลว่าคนไข้ ถ้าเป็น adjective ซึ่งคือตรงนี้ค่ะ มันแปลว่าอดทนนะคะ อดทนค่ะ adjective ent ลงท้าย adjective นะคะ อดทนนะคะ ก็คือเราอดทนอดกลั้นอย่างเช่น doctors need to be patient. Doctors ไม่เกี่ยวคนไข้นะ อย่าแปลสับสนนะฮะ คือแบบว่าคุณหมอเนี่ยจะต้องอดทนนะฮะ when dealing with difficult or anxious patients เธอมีสองคำอยู่ในข้อเดียวกันค่ะ อย่างงงนะคะ patient คำแรกที่ตอบเนี่ยมันแปลว่าอดทนค่ะ patient ข้างหลังเติม s ได้มันคือคำนามที่เติม s ได้ แปลว่าคนไข้ ถ้าแปลไทยคือ คุณหมอจะต้องอดทน เมื่อต้อง deal with คือรับมือกับคนไข้ที่เขาแบบ difficult คือแบบรับมือลำบากนะเธอเนาะคือยากต่อการรับมือ anxious คือคนที่แบบว่ากังวลกระวายตกใจง่ายหรือว่ามีความเครียดสูงค่ะ ก็ anxious แบบตระหนก โอเคไหมคะอย่างนี้เพราะเนี่ยต้องแบบ patient ไปก่อน โอเคปะอ่านะคะตอบข้อ B boy ค่ะ จบแล้วค่ะ สิบ คำที่เราทำคำว่า ent และเป็นคำที่คัดมาอย่างมากจากหลายสิบคำนะคะว่าคุณดิวเคยเจอคำไหนบ่อยที่สุดค่ะ ถ้าเธอจำสิบคำนี้ให้ได้ในคลิปนี้นะคะรับรองว่าถ้าเจอคำศัพท์ในการสอบครั้งหน้าของเธอเนี่ยภาษาอังกฤษของเธอและคะแนนของเธอจะไม่พลาดแน่นอน โอเคไหมคะ ใครจะไม่หมดได้เลยค่ะ อย่าลืมนะ เธอกลับไปทวนอีกรอบหนึ่งได้ ทวนกี่รอบก็ได้ค่ะ ยิ่งทวนยิ่งเก่งมากขึ้นเข้าใจไหมคะ เปิดเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องสนใจแต่ว่าให้มันกรอกหูเราไป เราจะเก่งขึ้นเองนะคะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจครูดิว TOEIC เพจนี้ด้วยนะคะครูดิวจะรักเธอมากๆเลยค่ะ ถ้าใครต้องการอยากรู้ศัพท์ด้านไหนเนี่ยอย่าลืมเสนอเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือว่าเฮ้ยชอบคำนี้จังเลยอ่ะก็พิมพ์เข้ามาให้ครูดิวได้อ่านนะคะ จะไปอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน โอเคไหมคะ เจอกันใหม่ใน TOEIC ค่ะ Vocab Day สิบ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ bye bye see you in the next one bye bye.
ไฟล์ พี ดี เอฟ เก็งศัพท์ TOEIC ออกสอบบ่อย ห้าร้อย คำ by ครูดิว มาพร้อม planner วางแผนจำศัพท์แม่นใน สามสิบ วัน มีแบบฝึกหัดทวนศัพท์ และแบบฝึกหัดเสริม ทำซ้ำๆ ยังไงก็จำได้ ศัพท์ดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง แค่ เก้าสิบเก้า บาท คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลย
Open Durian. Yay!